สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงในโลกออนไลน์เลยนะคะ การปะทะคารมกันระหว่างอีลอน มัสก์กับโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะที่มาที่ไปของเรื่องนี้
เราจะมาดูกันที่ตัวโพสต์ที่เขาโต้ตอบกันเลยนะคะ เพื่อทำความเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ครับ เรื่องมันเริ่มจากโพสต์ใน X ของอีลอน Musk ครับ ที่พุ่งเป้าไปที่โดนัลด์ทรัมป์โดยตรงเลย แล้วก็อ้างอิงถึงเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากอย่าง Epstein Files นะครับ
ใช่ค่ะ โพสต์นั้นเขียนว่า @realdonaldtrump อยู่ใน Epstein Files นั่นแหละเหตุผลที่พวกเขาไม่ยอมเปิดเผยเอกสารพวกนั้น แล้วก็ทิ้งท้ายว่าขอให้มีความสุขนะ DJT การหยิบเรื่อง Epstein Files มาพูดนี่ ถือว่าแรงมากเลยนะคะ
แรงมากครับ เพราะว่า Epstein Files เนี่ยมันเป็นเอกสารของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ เกี่ยวกับคดีค้ามนุษย์ทางเพศของเจฟฟรีย์ เอปสไตน์นะครับ ซึ่งมีชื่อคนใหญ่คนโตหลายคนเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่ประเด็นคือมันยังไม่ได้เปิดเผยออกมาทั้งหมด กล่าวหาขึ้นมาลอยๆ ซึ่งมันก็น่าสนใจนะครับว่าทำไมถึงเลือกใช้วิธีนี้
มันเหมือนเป็นการใช้ข้อมูลที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ มาเป็นเครื่องมือโจมตีกันเลยนะคะ
ครับผม มันสะท้อนกลยุทธ์การสื่อสารในยุคนี้เหมือนกันนะ ที่เน้นสร้างแรงกระแทก ถึงแม้จะเสี่ยงเพราะไม่มีหลักฐานรองรับก็ตาม
โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียที่ข้อมูลมันไปเร็วมาก การกล่าวหาแบบนี้มันจุดประเด็นได้ง่ายจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกบริบทหนึ่งที่น่าสนใจ คือเรื่องช่วงเวลา
ยังไงคะ
คือโพสต์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ Musk ลาออกจากตำแหน่งในกระทรวง DOGE นะครับ
อ๋อ Department of Government Efficiency ที่ตั้งขึ้นในยุคทรัมป์นั่นเอง
ใช่ครับ หน่วยงานที่ Trump ตั้งขึ้นมาเองเลย แล้วก็เคยมีเสียงวิจารณ์อยู่บ้างเหมือนกัน
การลาออกตรงนี้อาจจะถูกมองเป็นฉากหลังให้ความขัดแย้งมันดูเข้มข้นขึ้นได้ไหมคะ
ก็มีความเป็นไปได้ครับ ถึงจะไม่มีการยืนยันตรงๆนะครับ แต่มันก็เป็นบริบทที่เกิดไล่เลี่ยกันพอดี
แล้วทางฝั่งทรัมป์ล่ะคะ เขาตอบโต้เรื่องนี้ยังไงบ้าง
โอ้ตอบโต้ทันควันเลยครับ ผ่าน Truth Social ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของเขาเอง
เนื้อหาคงจะดุเดือดน่าดูเลยนะคะ
ตามสไตล์เลยครับ คือ Trump อ้างว่าจริง ๆ แล้วน่ะเขาต่างหากที่คนขอให้ Musk ออก ไม่ใช่ Musk ลาออกเองนะ แล้วก็กล่าวหา Musk กลับแรง ๆ เลยว่า เริ่มบ้าไปแล้ว แล้วก็บอกว่าตัวเขาเองก็เริ่มหมดความอดทนกับ Musk แล้วด้วย
โห เป็นการตอบโต้ที่เร็วแล้วก็ตรงไปตรงมาตามแบบฉบับ Trump เลย แต่ก็น่าคิดนะคะว่า ครั้งนี้มันมีอะไรพิเศษกว่าปกติไหม เพราะข้อกล่าวหามันโยงกับเรื่องใหญ่ขนาดนั้น
นั่นสิครับ คือสไตล์การตอบโต้อาจจะคุ้นเคย แต่บริบทของข้อกล่าวหาเรื่อง Epstein Files เนี่ย มันทำให้การตอบโต้ครั้งนี้ถูกจับตามองเป็นพิเศษเลยครับ ว่ามันจะไปถึงขั้นไหน
สรุปตอนนี้ก็คือเราเห็นการปะทะกันแรงๆ บนโซเชียลมีเดียระหว่างสองคนดังระดับโลกเลย มีการใช้ข้อกล่าวหาที่รุนแรงมาก แต่ ยังไม่มีหลักฐานจากฝั่ง Musk
ครับ แล้วก็มีการตอบโต้กลับที่เผ็ดร้อนไม่แพ้กันจากฝั่งทรัมป์ สิ่งที่น่าสนใจจากการดูโพสต์เหล่านี้ก็คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแล้วล่ะครับ มันคือการใช้พื้นที่สาธารณะเป็นเวทีในการต่อสู้กัน ทั้งเรื่องภาพลักษณ์ หรืออาจจะเรื่องการเมืองด้วยซ้ำโดยมีประเด็นอ่อนไหวมากๆ มาเป็นเครื่องมือ
อืม จริงด้วยค่ะ การปะทะกันครั้งนี้มันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดเหมือนกันนะคะ ว่าในยุคที่ข้อมูลมันไปเร็วจนบางทีก็ตามไม่ทันแบบนี้เนี่ย การกล่าวหาคนสาธารณะโดยไม่มีหลักฐานชัดเจน สังคมเราควรจะตีความหรือว่ารับมือกับเรื่องแบบนี้ยังไงดีคะ